ครับได้ จัดวีรกรรมนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้ชมนะครับเป็นครั้งแรกของพี่น้องชาวอำเภอบัวใหญ่อดใจรออีกสัก5 นาทีนะครับ แสงสว่างแสงสีเสียงนะครับเดี๋ยวรอท่านประธานนิดหนึ่งนะครับขณะนี้ ก็เรียนเชิญนะครับก็ขอความกรุณาด้านหน้านะครับด้านหน้าก็นั่งนะฮะเพราะว่าด้านหลังท่าน ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดง วีรกรรมทุ่งสัมฤทธิ์ประกอบแสงสีเสียงงานฉลองชัยชนะ ท้าวสุรนารีประเพณีบัวไหมบัวใหญ่ การแสดงครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนผู้แสดงจากส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะครูและนักเรียนตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบัวใหญ่ ขอขอบพระคุณท่านเทียนชัยอัจฉริยพันธ์ ท่านนายอำเภอบัวใหญ่นะครับซึ่งได้อำนวยการแสดงและขอขอบพระคุณทางวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ท่านพัฒนันสุราราช ซึ่งเป็นผู้ประสานการแสดง ขออนุญาตนะครับอ่านรายนามผู้แสดงและส่วนราชการที่สนับสนุน บุคลากรสมทบในการแสดงครั้งนี้ ท่าน สุเนศศิลปะชัยเดชท่านนายกเทศมนตรีเมืองบัวใหญ่ รับบทแสดงเป็นท่านท้าวสุรนารี นางสาวชันชนกเจษฎาจินแสดงเป็นคุณบุญเหลือ นักแสดงจากสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่ และก็นักแสดงจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอบัวใหญ่ นักแสดงจากศูนย์กศน.อำเภอบัวใหญ่นักแสดงจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบัวใหญ่ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบัวใหญ่ หน่วยสัสดีอำเภอบัวใหญ่จากที่ทำการปกครองอำเภอบัวใหญ่ และก็จากเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต 6 คณะนักเรียนจากโรงเรียนบัวใหญ่วิทยาคณะนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 2 คณะนักเรียนจากโรงเรียนบัวใหญ่เทคโนโลยีพาณิชยการ พ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ การแสดงวีรกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการอัญเชิญดวงทิพย์วิญญาณของท่านท้าวสุรนารี และคุณหญิงบุญเหลือ ได้สดับรับรู้ถึงคำสดุดีในเกียรติประวัติ และวีรกรรมอันน่าเชิดชูเทิดทูนและน่ายกย่อง ที่จารึกอยู่ในความทรงจำของลูกหลาน
ครับนี่เกวียนอยู่ข้างล่างครับ ลากผ่านหน้าเวทีเลย
ข้าศึก ควบคุมเชลยชาวโคราชเยี่ยงทาส
ลากไปเลยครับลากไปเลย
โดยกวาดต้อนผู้คนออกจากเมือง มาตั้งอยู่บ้านหมื่นไวย แล้วเลื่อนมาตั้งที่บ้านปราสาทแขวงเมืองพิมาย
ช้า ช้าๆนะครับเกวียน
เพื่อมุ่งตรงไปยังทุ่งสำริด
ไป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 เดินเร็วๆอย่ามัวอิดออดเดินไป
น้ำตาของแผ่นดินรินไหล เมื่อข้าศึกให้คนไทย ลากเกวียน
ฟอลโล่จับที่เกวียนด้วยครับ
แทนวัวควาย และเฆี่ยนตีทำร้าย มิหนำซ้ำ น้ำและอาหารก็ยังขาดแคลน
อยู่ตรงนี้แหละครับเกวียนอยู่ตรงนี้
ลูกร้าง ครอบครัวไทย มีแต่ความตายรออยู่ตรงหน้า
ครับเกวียนต่อ
เอา เดินสิเดิน ร้องมอมอไปด้วยสิเว้ย
ไปเดินเร็วๆอย่ามัวอิดออด ว้ายไอ้พวกวัวไอ้
เคลื่อนต่อเลยครับ
พวกควาย มึงอะลากเกวียนไปเร็วๆหน่อยสิวะ ไอ้ชักช้าอยู่ได้ มึงอยากตายหรือไง ไอ้
เส้นทางไปยังทุ่งสำริด
ฟอลโล่จับบนเวทีครับ
คือเส้นทางอันอำมหิต ที่เจิงนองไปด้วยเลือดไทย ข้าศึกเหิมเกริมทำร้าย ย่ำยีชีวิตและดุจดังคนโคราชมิใช่คน
น้ำ หิวน้ำเหลือเกิน นาย ขอเปล่ากินน้ำหน่อย
หิวน้ำเหรอ ได้ ได้ นี่ไง กินน้ำลายกูเซ่ ทุย
ดีว่ะ
เจ็บยิ่งนัก เจ็บลึกเข้าไปในจิตใจของคนโคราช ที่ถูกข้าศึกหยามเหยียดโดยไร้ทางสู้
ไฟดับ
สารภาพของพวกเราทุกคน
ค่ะท่านย่า
ย่ารู้ว่ามันเสี่ยง หากพลาดนิดเดียว ก็จะถึงแก่ชีวิตได้ แต่ชีวิตเดียวของเจ้านี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของโคราช จงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด จงภาคภูมิใจว่า เจ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญที่สุดในค่ำคืนนี้ ทุกชีวิตของคนโคราช ขออธิษฐานให้เจ้า จงสำเร็จในงานที่ได้รับมอบหมายนี้เถิด
ชนะ ก็จะตกเป็นของเรา
แต่จะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับคนที่ต้องให้สัญญาณศึก
ใช่ แล้วเราจะไว้ใจให้ใครเป็นคนส่งสัญญาณศึกล่ะ
มีสิ
คุณหญิง
ขอพวกท่านได้โปรดวางใจ อาณัติสัญญาณนี้ จะเป็นเสียงสัญญาณที่นำเราไปสู่ความเป็นไทย เหนือทุ่งสำริด
คำว่าความเป็นไทยยิ่งใหญ่นัก ใครเล่า จะเป็นผู้เสียสละ แบกรับภาระอันหนักอึ้งนี้ได้ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะประกอบกิจอันใหญ่
จันเคลื่อนลอยคล้อยต่ำ กลุ่มหญิงสาว ภายใต้การนำของบุญเหลือ ตระเตรียมสุราอาหาร แล้วพร้อมกันเข้าไปยังหมู่ทหารข้าศึก เพื่อดำเนินการตามกลอุบายที่วางไว้
สุดยอดเลยเว้ย แหมรสชาติอย่างนี้มันน่าจะมีใครมา บรรลบเราหน่อยได้ไหมน้อง
เอ้า <laughs> ดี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 เฮ้ยเต็มที่เลยพวกเรา <laughs> อันนั้นน่ะเดี๋ยวคนสวยจ๋าจะไปไหนจ๊ะเนี่ย
พวกฉันเอาเหล้ายาปลาปิ้งมาเพิ่มให้ เห็นพวกพี่เหน็ดเหนื่อยกันนัก ก็อยากจะปรนนิบัติบ้าง
<laughs> คิดได้แล้วเหรอจ๊ะน้องสาวจ๋า ดีจ้า <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> มา มาให้พี่ชื่นใจหน่อย
นี่จ้ะพี่ ฉันป้อนให้อ่ะ
<laughs> นี่ถูกใจเอาดื่มไว้พวกเราดื่ม <laughs> มาขอพี่กอดอีกทีนะจ๊ะ แหมชื่นใจ หอม เราดีนารีสวย
เสียงหัวเราะแห่งความสุขของข้าศึกใจโฉด ดังแว่วสะท้อน ถึงใจที่ทุกข์ระทม ของคุณหญิงโม ซึ่งรอคอยสัญญาณศึกจากบุญเหลือ โดยเมื่อมอมเมาพวกข้าศึกศัตรูได้ทั้งสิ้น ก็จะส่งสัญญาณการบุกโหมโจมตีมาทันที คืน
ร่างที่ไร้แล้วซึ่งวิญญาณของบุญเหลือ โธ่ บุญเหลือ บุญเหลือหลานย่า เจ้าหนาวไหม ย่าจะห่มผ้าให้ ให้เจ้าคลายหนาว ให้เจ้าได้หลับสบาย ไปตราบนิจนิรันดร์
วีรกรรมของวีรสตรีท้าวสุรานารีและนางสาวบุญเหลือ ผู้กอบกู้เสียสละจุนเจือให้ลูกหลานได้อยู่ยังยืนยง วีรกรรมกลางทุ่งสำเร็จกองทัพลาวโดนปลิดแตกยับอับรา หลานยาโมชาวนครราชสีมา
188 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาคุณหญิงโม แห่งพระยาปลัดเมืองนครราชสีมา ขึ้นเป็น ท้าวสุรนารี พร้อมพระราชทานเครื่องยศ ถาดทองคำใส่เครื่องเจียนหมากหนึ่งสำรับ จอกหมากทองคำหนึ่งคู่
ขอบคุณนักแสดงทุกท่าน นะครับท่าน นายกเทศมนตรีเมืองบัวใหญ่ คุณบุญเหลือแป๊บหนึ่งครับจะพึ่งนะครับนักแสดงอย่าเพิ่งลงนะนักแสดงอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวท่านผู้ว่าเรานะครับท่านกลับก่อน ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นอย่างสูงท่านนายอำเภอบัวใหญ่ของเราด้วยนะครับ ท่านเพิ่งผ่าตัด แหมซาบซึ้ง และก็หลายๆท่านไม่เข้าใจในวีรกรรมของท่านท้าวสุรนารีของเรานักแสดงแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอทาง ผู้กำกับสวยงามหลายท่านไม่ทราบหลายท่านไม่เข้าใจ ประวัติคุณย่าโมนะครับถ้าท่านอยากถ่ายรูปบันทึกภาพนะครับมีบรรยากาศที่จะให้ถ่ายรูปบันทึกภาพอยู่นะฮะ
ชาวนครราชสีมาแต่โบราณเหี้ยมฮึก กล้าหาญยิ่งนักหนา ศึกเสือเนื้อใต้ที่ไหนมา เลือดนคร ราชสีมาไม่แพ้ใคร ชาวนครราชสีมาแต่โบราณเหี้ยมฮึก กล้าหาญยิ่งนักหนา